ไปต่อกันที่บรรยากาศของการรับสมัครสววันที่ 2 ในเขตอำเภอเมืองโคราชนะคะ ยังคงเงียบเหงาค่ะ คาดว่าน่าจะเกิดจากฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เช้า เป็นอุปสรรคในการเดินทางนะคะ ขณะที่ทางด้านผอ.กกต.โคราชค่ะ ก็เปิดเผยว่าอีก 31 อำเภอของโคราชเนี่ยยังเงียบนะคะ ก็คาดว่าภายในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้จะมีผู้มาสมัครครบทั้ง 32 อำเภอค่ะ เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ บรรยากาศการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาในเขตพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาเป็นวันที่ 2 ก็พบว่าสภาพอากาศไม่ค่อยจะเป็นใจค่ะ เนื่องจากว่ามีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในช่วงเช้านะคะ ซึ่งก็เป็นอุปสรรคในการเดินทางของผู้ประสงค์จะลงสมัครที่จะต้องมายื่นใบสมัครและก็หลักฐานเอกสารต่างๆ ที่หอประชุมเปรมติณสูลานนท์ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็ทำให้ช่วงเช้าวันนี้มีผู้มายื่นสมัครเพียงแค่ 3 ท่านนะคะ เมื่อสอบถามพันตำรวจโทรพีพงษ์เจียรพัฒนาลักษณ์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาท่านบอกว่าบรรยากาศของการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาในพื้นที่ 32 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา มีเพียงพื้นที่อำเภอเมืองเท่านั้นนะคะ ที่มีบรรยากาศคึกคักกว่าพื้นที่อื่นๆของจังหวัดค่ะ แล้วก็จากรายงานทราบว่าหลายอำเภอยังไม่มีผู้ที่สนใจเดินทางเข้ามาสมัครเพื่อรับการคัดเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา ส่วนสาเหตุคาดว่าบรรดาผู้สมัครต่างๆ อาจจะยังรอดูสถานการณ์กันก่อน ซึ่งในระหว่างระยะเวลาของการเปิดรับสมัครที่เหลือจนถึงวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ก็น่าจะมีผู้สมัครเดินทางมาสมัครครบทั้ง 32 อำเภอนะคะสำหรับข้อมูลรายงานตัวของผู้สมัครยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ต้องรอจนกว่าจะปิดรับสมัครไปก่อนนะคะ ถึงจะมีการเปิดเผยย่อตัวเลขของผู้สมัครทั้งหมดภายในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ